เฮ้ยออกแล้วเหรอ เอ้าสิบใบออกคุณผู้ชม เฮ้ย ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ โจสวัสดีเด็กไทยโอเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่ผมปานอนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วชมครับแล้วก็มีตู้คุณผู้ชม Diamond Royale เข้ามาใหม่คุณผู้ชมผมจะมาสุ่มตู้ diamond กัน แต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะสุ่มตู้ diamond ผมขอไปรีวิวกิจกรรมอื่นก่อนคุณผู้ชมครับว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างคุณผู้ชม ก็ใครที่ติดตามคลิปนี้ติดตามช่องพี่อยู่คุณผู้ชมก็ฝากดูคลิปนี้คุณผู้ชมต่อไปจะมาหันมาทำในโทรศัพท์แล้วนะครับก็เอาว่าไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมไปดูตู้ diamond ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่า challenge หลักๆวันนี้เรามาทำตู้ diamond คุณผู้ชมก็นี่ ตู้ diamond ใหม่คุณผู้ชมครับหญิงแกร่งคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสามคุณผู้ชมครับยี่สิบหกมิถุนาถึงสิบสามกรกฎาคมคุณผู้ชมครับ อะไรเนี่ย ไบโอนิก้าคุณผู้ชมครับก็คือว่าชุดใจคล้ายชุดแบบว่านักมวยที่เคยมีเข้ามาคุณผู้ชมโครงหน้าใจคล้ายคุณผู้ชมแต่ว่าชุดนี้ค่อนข้างจะสวยกว่าคุณผู้ชมเป็นชุด diamond ที่ออกแบบได้โอเคคุณผู้ชมค่อนข้างจะโอเคคุณผู้ชมชุดนี้ค่อนข้างสวยนะทรงผมคุณผู้ชมว่าเป็นไงมันแยกส่วนได้คุณผู้ชมแค่ทรงผมก็เท่เลยคุณผู้ชมครับสำหรับชุดนี้นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจคุณผู้ชมชุดนี้คือแบบเป็นชุดที่ใช้ตู้ Diamond Royale คุณผู้ชมแต่ว่าเท่มากคุณผู้ชมก็อยากรู้เหมือนกันคุณผู้ชมว่าสามสิบหกใบผมจะได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมไปแลกทีหลังคุณผู้ชมครับนี่ชุดพี่หญิงยังเท่ขนาดนี้ชุดผู้ชายจะเท่ขนาดไหนคุณผู้ชมครับต้องไปลองสุ่มกันดูและจังหวะนี้ นี่คุณผู้ชมครับ เฮ้ยยังไง โอ้โหของเกลือบานคุณผู้ชมมาเป็นบัตรเลยคุณผู้ชม เฮ้ยออกแล้วเหรอ เอ้าสิบใบออกคุณผู้ชม เฮ้ย เกินไปคุณผู้ชมออกง่ายมากเกือบสิบใบผมได้เลย โอ้อย่างสุดคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแล้วแบบ เมื่อกี้เห็นแล้วแบบแปลกๆคุณผู้ชมแบบตกใจคุณผู้ชมแล้วก็สิบใบได้เลยคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวไปดูคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นตัวละครหญิงก่อนคุณผู้ชมครับเราก็
ฉันกับนาย เราคือทีม
ทำการเปลี่ยนเป็นตัวละคร หญิงก่อน
Who's coming to my concert?
โอเคคุณผู้ชมแล้วเราก็จะไปแต่งตัวคุณผู้ชมโอ้โหอย่างอย่างสุดคุณผู้ชมครับสิบใบออกคุณผู้ชมครับคือแบบ เฮ้ยออกง่ายเหมือนได้ฟรีคุณผู้ชมคือแบบออกง่ายเกินคุณผู้ชมนี่ครับแล้วก็ แต่งตัวคุณผู้ชมนี่ เออผ้าปิดปากนี่ไม่ใช่คุณผู้ชมผ้าปิดปากคือผ้าปิดปากมันอันที่ผมใส่ไว้เฉยคุณผู้ชมมันไม่มีในชุดนี้คุณผู้ชมไม่มีในเซตนี้คุณผู้ชมครับเซตนี้น่าจะมีการแต่งหน้าอยู่หน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าออกก่อนคุณผู้ชมนี่ก็คือปากจะเป็นสีม่วงคุณผู้ชมคือ ใช่ปะเหมือนจะมีการแต่ง การแต่งตัวตรงปากน่าจะไม่มีคุณผู้ชมอันนี้คือริมฝีปากนี่จะเป็น แบบนี้แทน
I'll put a little beat into you.
อย่างสวยคุณผู้ชมมีลายสักที่แขนคุณผู้ ชมแล้วก็
I'll put a little beat into you.
แขนข้างนึงจะเป็นไฟขึ้นคุณผู้ชมอย่างสวยงามคุณผู้ชมครับคือแบบสิบใบออกคุณผู้ชมบอกเลยว่าออกง่ายเหมือนได้ฟรีคุณผู้ชมคือแบบชุด นี้สวยมากคุณผู้
I'll put a little beat into you.
ชมเป็นชุด Diamond Royale ที่เข้ามาไม่รู้ชุดผู้ชายจะสวยขนาดไหนคุณผู้ชมแล้วก็กิจกรรมนี้คุณผู้ชมตู้ Diamond Royale อยู่นานคุณผู้ชมครับอยู่แบบโอ้โหเกือบเป็นเดือนคุณผู้ชมคือแบบ จากวันที่แปดอยู่ถึงวันที่สิบสามคุณผู้ชมก็คือสิบหกวันเลยคุณผู้ชมว่าครึ่งเดือนได้คุณผู้ชมก็ใครที่แบบว่าเอ้ยอยากได้ชุดนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาสุ่มกันได้คือดูสุ่มง่ายคุณผู้ชมสิบใบออกคุณผู้ชมก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากคุณผู้ชมผมสุ่มสิบใบแล้วออกคุณผู้ชมครับถือว่าสุดมากคุณผู้ชมครับก็แล้วก็กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาคุณผู้ชมนั่นคือกิจกรรมนี้เลยคุณผู้ชม
I'll put a little beat into you.
ก็คือกิจกรรมกระเป๋าคุณผู้ชม top up คุณผู้ชมสามวันเท่านั้นดูกระเป๋าขยับได้คุณผู้ชม นี่คือกิจกรรม top up นะครับน้องเสือกับกระเป๋าเงินคุณผู้ชมก็ดูดิคือแบบว่า ระดับสองก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมระดับสามสามารถขยับได้แสดงเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อกระโดดอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมก็คงจะเหมือนกระเป๋าลิงคุณผู้ชมก็คืออันนี้เหมือนปีกอ่ะมันจะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยทันทีที่เรากระโดดต่อเนื่องคุณผู้ชมมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาคุณผู้ชม สำหรับกระเป๋านี้คุณผู้ชมครับได้ฟรีคุณผู้ชมย้ำว่าฟรีคุณผู้ชมครับเพียงแค่เติมเพชรสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นคุณผู้ชม เติมเพชรสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับกระเป๋าฟรีคุณผู้ชมขอบแดงคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นของดีมากคุณผู้ชมครับถึงจะไม่ใช่ของ rare ก็เถอะคุณผู้ชมเป็นของที่แจ่มมากแค่เติมเพชรสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเราไม่เสียเพชรแม้แต่เพชรเดียวเลยคุณผู้ชมได้กระเป๋ามาแบบฟรีๆคุณผู้ชมเพียงแค่เติมเพชรคุณผู้ชมก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดคุณผู้ชมจนถึงวันที่สามสิบคุณผู้ชมกิจกรรมนี้อยู่แค่สองวันเท่านั้นคุณผู้ชมครับก็ใครคุณผู้ชมครับที่เป็นสายเติมนะคุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมน้องเสือคุณผู้ชมก็ไม่ควรพลาดจริงๆคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมคุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่นะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามานี่คุณผู้ชมกิจกรรมกล่องฤดูฝนคุณผู้ชมครับก็คือออกปฏิบัติการคุณผู้ชมครับรวบรวมโทเค็นคุณผู้ชมครับมี kit ด้วยคุณผู้ชมมีปืน kit ด้วยคุณผู้ชมอันนี้ก็ damage สองคุณผู้ชมแม่นยำหนึ่งลดความเร็วในการ reload เออค่อนข้างโอเคนะปืนตัวกระบอกนี้คุณผู้ชม กระบอกนี้ค่อนข้างโอเคนะ stat ค่อนข้างดีคุณผู้ชมมีชุดอะไรบ้างเนี่ย โอ้มีชุดนี้คุณผู้ชมชุดวารีด้วยคุณผู้ชมที่ผมอยากได้คุณผู้ชมเฮ้ยชุดผู้ชายเฮ้ยชุดผู้ชายแจ่มมากคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามานี่จะเป็นกล่องสุ่มชมเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดคุณผู้ชมจนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมคุณผู้ชมครับก็คือ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มชมนี่ จะอยู่ในด้านของกล่องสุ่มชมก็คือให้เราสุ่มกล่องชมเห็นไหมเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ปืนชมนี่เห็นไหมถาวรเลยชมมีโอกาสสุ่มได้ปืนแล้วก็มีโอกาสได้ชุดชมแล้วก็กิจกรรมนี้มีการันตีชมก็คือเมื่อเราสุ่มไปถึงจำนวนที่กำหนดชมคือมีโทเค็นครบชมเราสามารถเอาโทเค็นมาแลกเป็นของที่เราต้องการได้ก็คือง่ายว่ากิจกรรมนี้ไม่ถึงกับเกลือมากชมอาจจะเกลือนิดหน่อยชมครับแต่ว่าโทเค็นสามารถมาแลกของได้ชมสำหรับใครที่สุ่มจนได้โทเค็นมาเยอะเกินก็โทเค็นมาแลกเป็นปืนเป็นชุดเป็นอะไรได้ชมก็กิจกรรมนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจคุณผู้ชมที่เข้ามาในวันนี้คุณผู้ชมก็มีสามกิจกรรมเลยคุณผู้ชมครับแบบจุกๆเลยคุณผู้ชมครับก็เป็นการแบบเออ <coughs> เออน้ำลายเข้าคอคุณผู้ชม
I'll put a little beat into you.
ก็เป็นการแบบว่าคือแบบ เข้ามาแบบว่าเอ้ยตอกย้ำว่า Free Fire เราก็ตอนนี้มีการอัปเดตมากมายคุณผู้ชมครับใครที่แบบว่าเอ้ยเริ่มจะเบื่ออะไรคุณผู้ชมก็สามารถกลับมาเล่นใหม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกกิจกรรมนึงที่เข้ามาจริงๆเลยคือแบบผมก็อยากรีวิวคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะเยอะเกินไปคุณผู้ชมก็คือมันจะเป็นเอ่อยังไงอะเป็นของ pre-order คุณผู้ชมไม่เห็นหน้านี้คุณผู้ชมเห็นแต่ตอนหน้าเอ้ยนี่ไงนี่ไงเป็นของ pre-order คุณผู้ชมก็คือเป็นซีซั่นส่งซีซั่นหน้าคุณผู้ชมเป็นแนว Dream หุ่นยนต์อีกแล้วคุณผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสวยไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมรอรีวิวตอนมันเข้ามาในซีซั่นหน้าดีกว่าคุณผู้ชม ก็นะครับใกล้ถึงสิ้นเดือนแล้วคุณผู้ชมเขาก็เลยมีรีวิวมาชุดผู้หญิงชุดผู้ชายก็มีมาคุณผู้ชมเขาก็ เป็นซีซั่นส่งซีซั่นหน้าคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวรอดูรีวิวได้นะครับคุณผู้ชมก็เอาว่าคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย